พี่แพทกับพี่ชมพูจะมาเล่านิทานเรื่อง อะไรคะ
เรื่อง
เรื่องอะไรเดี๋ยวอุบไว้ก่อนดีกว่าเนอะ
ได้
น้องๆรู้จักแมลงแบบไหนบ้าง
รู้จักอะไรแมลงอะไรบ้างคะ
แมลงอะไรบ้างคะ แมลงปอ
แมลงอะไรบ้าง เต่าทองแมลงอะไรอีกคะ แมลงภู่
แมลงวัน
แมลงวันอะไรอีกนะ
มีอีกไหม
พี่ปิ๊นถามว่า
แมลงสาบ
น้องหมาเป็นแมลงหรือเปล่า ไม่ น้องหมีแพนด้าล่ะที่เชียงใหม่ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ มีอะไรอีกนะ เอ๊ะ งั้นเดี๋ยวเราลองมาฟังนิทานกันดีกว่าเนาะว่าในนิทานของพี่ผู้กับพี่แพทเนี่ยมีแมลงอะไรกันบ้างนะคะ
วันนี้นะคะพี่ผู้กับพี่แพทก็มีนิทานเรื่องอะไรเอ่ย
แมลงอะไรนะ แมลงอัปลักษณ์อัปลักษณ์แปลว่าอะไรนะคะรู้ไหม
งั้นเดี๋ยว น่าเกลียดมีความหมายอื่นอีกไหม
น่าเกลียด น่าเกลียด มีอะไรอีกไหมสวยไหมคะอัปลักษณ์ไม่สวยไหม ไม่สวย
สวยเนาะ
เนาะ ใครๆอยากเข้าใกล้ไหมคะ ไม่อยากใช่ไหม คนก็อยากเข้าใกล้แบบอะไรที่มันสวยๆน่ารักน่ารักใช่ไหมคะเนาะ โอเค
แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทำไมแมลงตัวนี้ถึงได้ชื่อว่าเป็นแมลงอัปลักษณ์
ณ ป่าใหญ่อันอุดมสมบูรณ์แห่งหนึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของแมลงนานาชนิด ทั้งลุงแมลงหวี่ป้าแมลงวันยายแมลงปอพี่แมลงทับ และแมลงอื่นๆอีกมากมาย แมลงทุกตัวที่อยู่ในป่าแห่งนี้ มีความสุขมาก
ในนี้มีแมลงอะไรบ้างเอ่ย
มีอะไรมั้งคะ เดี๋ยวชี้นะนี่แมลงอะไรคะ ผึ้ง เราได้อะไรจากผึ้งคะผึ้งทำอะไร น้ำผึ้งใช่ปะน้ำผึ้งใช่ไหมคะอร่อยไหมน้ำผึ้ง อร่อยหวานหวานใช่ไหมคะเนอะ
นี่ตัวอะไรคะ
แมลงปอ
ตัวนี้
นี่อะไรแมลงอะไรคะเต่าทองใช่ไหมคะแล้วมีอะไรอีก มีอะไรอีกไหม หมดแล้วมั้งนี่อะไร
นี่อะไรเอ่ย
ผีเสื้อใช่ไหมคะผีเสื้อสวยไหมผีเสื้อสวยไหมคะสวยเนาะมีลายสีเลย
ผู้ครองป่าแห่งนี้คือพระราชาผีเสื้อผู้สง่างาม พระองค์เป็นแมลงที่สวยที่สุด นิสัยดีที่สุด กล้าหาญและยุติธรรมที่สุดด้วยเช่นกัน พระองค์ยังมีไม้เท้าประกายเพชร ซึ่งเป็นไม้เท้าวิเศษ สามารถเนรมิตให้เป็นจริงได้ตามประสงค์ ดีไหมเอ่ย
อันนี้คืออะไรนะคะ ไม้เท้าอะไรนะเมื่อกี้นี้ที่พี่แพทเล่าไม้เท้าประกายเพชรใช่ไหม นี่คือใครนะคะ พระราชาผีเสื้อใช่ไหมคะพระราชาผีเสื้อ
ปีกสวยไหมปีกสวยไหม
เป็น สวยพระราชานี่มีหน้าที่ทำอะไรมั่งนะคะ
สวย
ปกครองเมืองใช่ไหมคะทำให้แบบ ประชาชนอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขใช่ไหมเนี่ยในเรื่องนี้พระราชาผีเสื้อเนี่ยก็เป็นพระราชาของเหล่าแมลงใช่ไหมคะ พระราชาผีเสื้อปกครองใครคะ แมลงพวกแมลงใช่ไหมคะพวกแมลงทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นแมลงปอแมลงทับ แมลงอะไรอีกนะพี่แพท
แมลงหวี่
แมลงหวี่แมลงวันทั้งหลาย ทุกตัวเลย นะคะ พระราชาผีเสื้อมีแมลงเพชรเป็นเสนาคนสนิทที่ทรงไว้วางพระทัยแมลงเพชรเป็นแมลงที่สวยงามมากลำตัวเป็นสีเงินสุกใส ปีกบางเล็กแต่สามารถบินได้สูงและเร็วที่สุดในหมู่แมลงทั้งป่านี้ ท่านแมลงเพชรจึงเป็นคนที่เกรงขามของพลเมืองแมลงทั้งป่า
แมลงเพชรสวยไหมคะ สวย สวยเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น วันหนึ่ง พระราชาผีเสื้อมีรับสั่งกับแมลงเพชรว่า
ข้าจะออกไปเยี่ยมพลเมืองแมลงที่อาศัยอยู่นอกป่าสักหน่อย ระหว่างที่ข้าไม่อยู่นี้ข้าขอมอบหมายให้เจ้าช่วยดูแลเมืองแทนข้าทีอ้าว นี่คือไม้เท้าประกายเพชร เจ้าจงเอาไว้เพื่อใช้ดูแลพลเมืองแมลงของข้าแต่ห้ามเจ้าใช้ไม้เท้านี้ไปในทางที่ผิดเด็ดขาด
เมื่อแมลงเพชรได้ครอบครองไม้เท้าประกายเพชร นิสัยก็เปลี่ยนเป็นเย่อหยิ่งและทะนงตนว่ามีของวิเศษอยู่ในครอบครอง วันๆเอาแต่บินไปทางโน้นทีทางนี้ที ไม่ทักทายแมลงตัวอื่นๆอย่างที่เคยเป็น ดีไหมคะน้องๆ ไม่ดีเลยเนาะ
วันหนึ่งแมลงเพชรบินผ่านรังของยายแมลงปอ ยายแมลงปอจึงร้องทักแต่แมลงเพชรไม่ตอบและไม่ยิ้มให้ด้วย ยายแมลงปอเลยล้อเล่นว่า
เอ สงสัยท่านแมลงเพชรจะเมื่อยปากจึงไม่ยิ้มไม่พูดด้วยเลย แมลงปอพูดยังไม่ทันจบดีแมลงเพชรก็ตวาดใส่เสียงดังว่า
ยายแมลงปอไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง บังอาจมาล้อเลียนข้าเจ้าจงกลายเป็นหินเสียเถอะ
แล้วแมลงเพชรก็ชี้ไม้เท้าไปที่ยายแมลงปอ ยายแมลงปอตกใจอ้าปากหวอ กลายเป็นหินรูปแมลงปออ้าปากกว้างอยู่กลางป่า ดีไหมคะน้องๆ แล้วอย่างนี้เราจะจัดการกับคุณแมลงเพชรยังไงดีคะ
แมลงเพชรทำอย่างนี้ต้องจัดการไงดีคะ ทำไงดี
ทำไงดี เดี๋ยวเราไปดูตอนท้ายเนอะ
ว่าเป็นยังไงนะคะโอเค วันถัดมาแมลงเพชรบินผ่านทุ่งหญ้าบังเอิญเจอป้าตั๊กแตนกำลังตำข้าวอยู่ป้าตั๊กแตนร้องทักแมลงเพชรว่า
ท่านแมลงเพชรแวะพักที่นี่ก่อนสิบินมาตั้งไกลเดี๋ยวเมื่อยปีกแย่เลย แมลงเพชรได้ฟังกับโกรธและตวาดป้าตั๊กแตนว่า
เจ้าบังอาจมากนะน้อยเนี่ย มาล้อเลียนข้าจงกลายเป็นหินเสียเถอะ
ป้าตั๊กแตนตกใจทำตาโตเลยกลายเป็นตั๊กแตนหินตาโตอยู่กลางทุ่งหญ้า จากนั้นไม่ว่าแมลงเพชรบินผ่านไปทางไหนจะบินสูงหรือบินต่ำบินไปทางเหนือหรือทางใต้ของป่าก็ตามก็จะมีแมลงถูกสาปเป็นหินไปทุกๆที่ในหนึ่งวันมีแมลงถูกสาปถึง200ตัว ในเวลา2วันมีแมลงถูกสาปถึง500ตัวในไม่ช้าป่าแห่งนี้ก็เกลื่อนไปด้วยแมลงที่ถูกสาปเป็นหิน
เยอะไหมคะ200ตัวเนี่ย เยอะไหมเยอะไหมพี่ปุณ เยอะมากเลยใช่ไหม
เมื่อพระราชาผีเสื้อเสร็จภารกิจพระองค์เสด็จกลับมายังป่าขณะที่กำลังบินร่อนลงนั้นพระองค์ทรงรำพึงว่า
เอ พลเมืองแมลงมารอรับข้ามากมายขนาดนี้เชียวหรือ แต่ทำไมบางตัวอ้าปากหวอ บางตัวทำตาโต โอ้ ตัวโน้นกำลังหัวเราะแต่ตัวนี้กำลังร้องไห้แถมยืนขาเดียวอีกต่างหาก
แต่เมื่อพระองค์เสด็จถึงพื้นจึงเห็นว่าแมลงทุกตัวกลายเป็นหินพระราชาผีเสื้อจึงตรัสออกมาเสียงดังว่า
นี่ต้องเป็นฝีมือของเจ้าแมลงเพชรแน่ๆ น้อยแน่บังอาจมากต้องลงโทษเสียให้เข็ด
พระราชาผีเสื้อทรงยึดเอาไม้เท้าประกายเพชรคืนมาจากแมลงเพชรและสั่งสอนว่า
เจ้าแมลงเพชรผู้อวดดี ข้าอุตส่าห์ไว้ใจเจ้า แต่เจ้ากลับทำความเดือดร้อนไปทั่ว เพื่อเป็นการลงโทษ ข้าขอสาปให้เจ้ากลายเป็นแมลงที่น่าเกลียดที่สุดในป่านี้
ดีไหมคะ
ดี
ทำไมถึงดีคะ
ดียังไงคะ ดีเพราะว่าไง เพราะว่าแมลงเพชรทำนิสัยไม่ดีใช่ไหม แล้วแบบพระราชาก็เลยลงโทษใช่ไหมคะ เหมือนหนูถ้าทำอะไรนะ เป็นเด็กไม่ดีคุณพ่อจะตีนี่ดีไหมคะ ดีไหม
ไม่ดีเนาะกลัวไหม
กลัวไหมกลัวไหม กลัวใช่ไหม
ดูนะคะ ตอนนี้แมลงเพชรถูกยึดไม้เท้าประกายเพชรคืนไปแล้ว ตัวเขายังเป็นสีเป็นเพชรเนาะ
เออ เป็นสีเงินเห็นปะคะยังสวยอยู่ใช่ไหม
ยังสวยอยู่ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพระราชาจะลงโทษเจ้าแมลงเพชรยังไงกับการที่เขาไปสาปแมลงทั่วทั้งเมืองให้กลายเป็นหิน แมลงเพชรถูกสาปให้เป็นแมลงอัปลักษณ์ลำตัวสีเงินสดสวยที่ดูดีเปลี่ยน